สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์นะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ องค์นี้ลงกุบางขุนพรหมหรือเราจะเรียกกันง่ายๆก็คือพระสองคลองนั่นเองนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการแซะล้างคราบขี้กรุออกนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวยาวบางอ่อนช้อยสวยงามส่วนองค์พระนะครับมองตรงๆนะครับลักษณะจะโยกขึ้นไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวยาวบางแทงจรดซุ้มส่วนพระพักนี่น่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นใบหูลางๆนะครับลำคอนี่ก็จะเป็นปล้องยาวเลยนะครับส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ลักษณะจะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับส่วนการทิ้งตัวของลำแขนนะครับด้านขวามือนี่ทิ้งตัวลงมาตรงๆแล้วก็จะโค้งงอมนรับกับการวางมือนะครับส่วนด้านซ้ายมือลักษณะจะโค้งงอรับกับการวางมือนะครับฐานทั้ง3ชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับส่วนสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เราสังเกตเห็นนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับบางๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวแก่ปูนเปลือกหอยนะครับเราจะสังเกตเห็น เม็ดมวลสารนะครับก้อนเคืองๆนี่โรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับตะแคงดูสังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับ ด้านข้างนี่เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะปลิ้นออกมาด้านหน้าเลยนะครับด้านข้างสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระร่องรอยการตอกตัดนะครับ ส่วนสภาพพื้นผิวพระนี่ด้านหลังนี่เปิดออกนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างออกนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบขี้กุแดงๆดำๆนี่โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวนะครับจะแกร่ง มองดูแล้วก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเขียวๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวสันนิษฐานแม่พิมพ์วัดระฆังองค์นี้น่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการตอกตัดแม่พิมพ์บนด้านข้างนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี่จะปลิ้นออกมาเลยนะครับถ้ามองดูด้านข้างนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ ด้านหน้า ด้านล่างนะครับเห็นนะครับร่องรอยการขัดล้างนะครับคราบขี้กรุนี่ยังฝังตัวอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างนะครับ คราบขี้กรุนี่บางๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวนะครับแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับสังเกตเห็นการทิ้งตัวของลำแขนนะครับจะทิ้งลงมาตรงๆแล้วก็จะโค้งรับอาการวางมือเลยนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆนะครับ องค์นี้สันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายแล้วฝากกุลงบางขุนพรหมนะครับกุบางขุนพรหมนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับจะเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับถ้ามองลงตรงๆลงไปตรงร่องแขนนะครับเราจะสังเกตเห็นจีวรนะครับส่วนหน้าอกนี่ลักษณะคล้ายๆจะเป็นสังคติเลยนะครับลำคอนี่ก็จะยาวเลยนะครับใบหูนี่ถ้ามองตรงๆนะครับจะสังเกตเห็นนะครับจะขึ้นลางๆคราบขี้กรุที่ปกคลุมนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวยาวแทงจรดซุ้ม สังเกตเห็นนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวยาวบางอ่อนช้อยสวยงาม เนื้อหาวันนะนี่จะออกขาวนะครับจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นรอยแตกลานตรงเส้นซุ้มนะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นการขัดล้างรอยแซะเอาคราบขี้กรุออกนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะมันมากนะครับจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับจะแกร่งจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับผุดขึ้นมาจาก ผนังด้านในขององค์พระเลยนะครับ คราบขี้กรุนี่บางๆฝังตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างนะครับ เห็นก้อนมวลสารนะครับ ร่องรอยการตอกตัดร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ศึกษาให้ดีๆก่อนสะสมนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับคราบขี้กรุเนี่ยเกาะตัวเป็นผดเป็นเม็ดเลยนะครับ เม็ดมวลสารนี่โรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้กรุนะครับ จะฉ่ำนะครับ เนื้อหาวันนะนี่จะออกขาวจะแกร่ง สังเกตเห็นพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ จะยู่จะยับจะย่นจะแตกลานนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ โทรเข้ามา พูดคุยสอบถาม หรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็ก ๆ นะครับ เพิ่งออกมาให้แนวทางได้ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ สังเกตเห็นก้อนมวลสารนะครับ เม็ดเขียวเลยนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระร่องรอยตอกตัดนะครับคราบขี้กรุนี่ฝังตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ เห็นนะครับ ด้านบนนี่เนื้อหานี่จะขาวเลยนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระ เส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านบนนี่จะปลิ้นออกมาเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านล่าง เห็นนะครับ ร่องรอยการขัดล้าง คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในร่องอยู่ในหลุมอยู่ในรอยแตกลานเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะเหนอะจะหนึก จะนุ่มนวลตา โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน